สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านแล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งครับวันนี้มีของใหม่มา ราคานี่จัดได้ว่าโหด เดี๋ยวเติมเงินก่อน นะ พาร์ทอะไรเนี่ย อย่าแฮกนะ <laughs> แฮกเพื่อนไม่มีตัวเล่น โอเคได้มาละ แพงนะเนี่ยตั้ง 90,000 ได้อะไรบ้างครับ โอ้ top 30หมดเลยครับปี 11 ปีWorld และอันนี้ของใหม่นะเนี่ยไอ Team Color ก็คืออีพวกที่แบบ top 100ของแต่ละปีมั้งอารมณ์นั้น แล้วก็อันนี้ปี 2014 top 30 แล้วก็ MP อีก 30,000 โหแพงนะ แพงแพ็คละพันน่ะ นี่ฮะ เดี๋ยวเปิดอันใบสุดท้ายแล้วกันเปิด 2014 ก่อนครับ top 30 ครับ 2014 คนที่แพงก็คงหนีไม่พ้นโดครับ น่าจะแพงสุด เปิดเลย ไอสัตว์คูตัว ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปละ นะ อ่ะปี 11 บ้างครับ 11 นี่ก็อิบบาลามอสครับอิบบาลามอสอิบบาลามอสอิบบาลามอส เป็นลูก้าโมดิตอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โดกับพ็อกบาครับโดกับพ็อกบาโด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 พ็อกบา หน้าแรกยังไม่ขึ้นเลยปีดาว โอ้โห เจ๋งเงี้ย แล้วใบนี้ ไม่มีบอกเลยว่าตัวมีใครอะไรที่ไหนครับลองกดดูครับ โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปใบนี้ไว้ก่อน <laughs> โอ้โห นะ ถ่ายรูปเก็บไว้ กดเลยนะฮะมีแค่ใบเดียว เปิดมา ได้ซัวเรสมันก็เป็น team color มัน ดูดิได้ <laughs> การนักเตะ อึ๊บอึ๊บซัวเรส8ล้านตีไป9ล้านเนาะบีดอ 2.5 ล้าน11ล้าน โมดิตอีก6ล้าน11 16ล้าน คูตัวอีก ตีไปล้านหนึ่งอ๋อกลมๆเลยประมาณ17ล้าน17ล้านขายโดนหักภาษีอีก ถามว่าคุ้มไหม พี่แว่นมองว่าพี่แว่นเปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะแพ็คนี้แพ็คมหาโหดเลยฮะแพ็คสุดยอดนักเตะเดือนพฤษภาคมโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ก็มาเปิดให้ดูกันละแพ็คสุดยอดนักเตะเดือนพฤษภาคมนะฮะโอเควันนี้พี่แว่น พาเจ๊งขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเว็บไซต์ fpsthailand.com ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ